เมื่อวานนี้ค่ะน้อง nadech ได้ควงแม่แก้วไปดูละครเวที และไปเป็นกำลังใจให้เจมส์มาร์ค่ะ กับภาพนี้ค่ะ พระเอกนางเอกฟ้าจรดทรายใจตรงกันมาดูละครเวทีในวันเดียวกันเลย เมื่อแม่แก้วแชร์คลิปคลิปนี้ค่ะ น้อง nadech เนี่ยแดนซ์กระจายมันจริงๆเลยกับละครเวทีเรื่องนี้
ตั้งใจมาส่งวันเกิดวันนี้โดยเฉพาะเลยครับ แต่ว่าขอแลกกับสร้อยที่คอได้ไหมฮะ
ได้เลยครับ
<laughs> Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.